ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ เราลองมาดูกันหลายๆแบบ ตัวอย่างที่ 1 ก่อนนะครับ ครูสังเกตเห็น x แล้วก็มี x แล้วก็มี x นะครับ ครูก็จะดึง x ออกมา 1 ตัวก่อน ข้างในนี้ก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวกด้วย x เดียวนะครับ แล้วลบด้วย 42 ก้อนนี้เราสามารถแยกตัวประกอบแบบ2วงเล็บปกติได้นะครับ ก็จะกลายเป็น x กับ x อะไรคูณกันได้ 42 นะครับ ก็เป็น 7 กับ 6 นะครับ เครื่องหมายตรงนี้สำคัญที่สุด เป็นเครื่องหมายลบนะครับ การเป็นเครื่องหมายลบเป็นได้ 2 แบบคือ บวกลบกับลบบวกนะครับ แต่เนื่องจากตรงกลางเป็นบวกชนะนะครับครูก็เลยใส่บวกไว้ที่ 7 และลบไปที่ 6 วิธีการเช็คก็เช็คใกล้คูณใกล้กับไกลคูณไกลนะครับ ข้างหน้าก็มี x 1 ตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบ x คูณกับ x บวก 7 คูณกับ x ลบ 6 นะครับ ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 a กำลัง 5 ลบ a กำลัง 3 นะครับ ครูก็จะดึง a กำลัง 3 ออกมาก่อนนะครับ ข้างในก็จะกลายเป็น a กำลัง 2 ลบด้วย 1 นะครับ 1 ตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็น 1 กำลัง 2 ได้นะครับ ข้างหน้าก็เป็น a กำลัง 3 เสร็จแล้วเราใช้ผลต่างกำลัง 2 นะครับ ก็จะกลายเป็น a กำลัง 3 คูณกับ a ลบ 1 คูณกับ a บวก 1 นะครับ ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 จะคิดถึงผลต่างกำลัง 2 นะครับ ครูจะเปลี่ยน y กำลัง 4 ให้กลายเป็น y กำลัง 2 และทั้งหมดกำลัง 2 นะครับ ลบกับ 49 คิดถึง 7y ทั้งหมดยกกำลัง 2 นะครับ ก็จะกลายเป็น y กำลัง 2 ลบ 7y คูณกับ y กำลัง 2 บวกด้วย 7y นะครับ ต่อไปข้อ 4 นะครับ ข้อ 4 625 ก็จะคิดถึง 25 ยกกำลัง 2 นะครับ ลบด้วย 81 ก็จะคิดถึง 9 y กำลัง 4 ก็คิดถึง y กำลัง 2 นะครับ แล้วยกกำลัง 2 ก็จะกลายเป็น 25 ลบ 9 y กำลัง 2 นะครับ คูณกับ 25 บวก 9y กำลัง 2 นะครับ ก้อนหลังสุดนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วก็จบไปนะครับ แต่ก้อนหน้านี้นะครับสามารถแยกได้อีก แยกเป็น 5 ลบ 3y นะครับ กับ 5 บวก 3y ใช้สูตรของผลต่างกำลัง 2 นะครับ และข้างหลังสุดก็มาเป็น 25 บวกด้วย 9y กำลัง 2 นะครับ ต่อไปข้อที่ 5 ข้อที่ 5 มี 2 นะครับ กับ 32 ก็ดึง 2 มาได้นะครับ ตรงนี้ที่เหลือข้างในก็จะกลายเป็น n กำลัง 4 ลบกับ 16 m กำลัง 4 นะครับ ก็จะกลายเป็น 2 n กำลัง 4 ก็จะทำเป็น n กำลัง 2 และทั้งหมดกำลัง 2 นะครับ ส่วน 16 ก็คิดถึง 4 m กำลัง 2 และทั้งหมดกำลัง 2 นะครับ แบบนี้ก็จะกลายเป็น 2 คูณกับก้อนนี้จะเป็นผลต่างกำลัง 2 นะครับ ก็จะกลายเป็นหน้าคือ n กำลัง 2 ลบหลังคือ 4 m กำลัง 2 นะครับ คูณกับหน้าคือ n กำลัง 2 บวกหลังคือ 4 m กำลัง 2 นะครับ ดังนั้นสังเกตดูว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถแยกได้อีก เพราะนั้นก็จะกลายเป็น 2 ก้อนนี้ก็จะแยกมานะครับ เป็น 2 วงเล็บ ก็คือ n ลบ 2m นะครับ กับ n บวก 2m นะครับ ข้างหลังสุดก็คือ n กำลัง 2 บวก 4m กำลัง 2 นะครับ ต่อไปข้อที่ 6 ข้อที่ 6 แบบนี้จะเป็นการเพิ่มพจน์กลางนะครับ เราจะทำการใส่รูทตัวหน้าก่อน ใส่รูทของ 4x กำลัง 4 ก็จะกลายเป็น 2x กำลัง 2 นะครับ และใส่รูทตัวหลังของ 1 ก็จะกลายเป็น 1 นะครับ ครูก็จะลองหยิบ 2x กำลัง 2 บวก 1 แล้วยกกำลัง 2 ดูนะครับ ก็จะกลายเป็นหน้ากำลัง 2 ก็คือ 4x กำลัง 4 นะครับ บวกด้วย 2 หน้าหลัง ก็จะกลายเป็น 2 หน้าคือ 2x กำลัง 2 นะครับ คูณด้วยหลัง แล้วก็บวกด้วยหลังกำลัง 2 นะครับ ก็จะกลายเป็น 4x กำลัง 4 บวกด้วย2คูณ2ได้ 4 นะครับ x กำลัง 2 และบวกด้วย 1 คุณสังเกตว่าก้อนนี้กับก้อนนี้คล้ายกันมากนะครับ คล้ายกับโจทย์มากเลย แต่เราจะต้องลบออกด้วย 4x กำลัง 2 นะครับ เพราะฉะนั้นก็สรุปว่า 4x กำลัง 4 บวก 1 นะครับ เราจะแปลงเป็น 4x กำลัง 4 บวกด้วย 4x กำลัง 2 บวกด้วย 1 นะครับ แล้วลบด้วย 4x กำลัง 2 3 ตัวนี้นะครับ 3 ตัวหน้านี้สามารถยุบได้กลายเป็นก้อนนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น 2x กำลัง 2 บวก 1 ทั้งหมดกำลัง 2 นะครับ ลบกับ 4x กำลัง 2 สามารถเปลี่ยนได้เป็น 2x ทั้งหมดกำลัง 2 นะครับ ก็จะกลายเป็นผลต่างกำลัง 2 นะครับ ก็จะกลายเป็นหน้าก็คือ 2x กำลัง 2 บวก 1 ลบหลังคือ 2x นะครับ กับหน้าก็คือ 2x กำลัง 2 บวก 1 นะครับ แล้วก็บวกด้วย 2x ซึ่งสามารถเรียงใหม่ได้นะครับ เราก็จะเรียงใหม่ให้กลายเป็น 2x กำลัง2ลบ 2x แล้วก็บวก1นะครับ กับ 2x กำลัง2บวก 2x แล้วก็บวก1นะครับ ต่อไปข้อ7นะครับ ข้อ7ครูเห็น a a a ครูก็จะดึง a ออกนะครับ ข้างในก็จะกลายเป็น a กำลัง4ลบ 10a กำลัง2นะครับ และบวกด้วย9ก้อนนี้นะครับ จะแยกเหมือนปกติเลย ก็แยกเป็น2วงเล็บนะครับ ข้างหน้ามี a อยู่1ตัว อะไรคูณกัน2ครั้งได้ a กำลัง4ก็คือ a กำลัง2กับ a กำลัง2นะครับ ต่อไปอะไรคูณกันได้9ก็คือ9กับ1นะครับ เครื่องหมายหน้า9เป็นเครื่องหมายบวก บวกเป็นได้2แบบนะครับ คือบวกกับบวก หรือลบกับลบนะครับ ซึ่งเราจะเลือกลบกับลบนะครับ ซึ่งก้อนนี้สีเหลืองนะครับ เราสามารถแยกออกมาได้ ให้กลายเป็น a ลบ3คูณกับ a บวก3นะครับ ส่วนก้อนสีแดงนี้นะครับ เราสามารถแยกออกมาได้2เล็บเหมือนกัน ก็จะกลายเป็น a ลบ1คูณกับ a บวก1นะครับ ข้างหน้าก็มี a 1ตัว งั้นข้อนี้ก็เลยตอบ a คูณกับ a ลบ3คูณกับ a บวก3แล้วก็ a ลบ1คูณกับ a บวก1นะครับ ต่อไปข้อที่8 ข้อที่8 ถ้าเจออย่างนี้นะครับ เราจะจับตัวหน้าตัวหลังอยู่ด้วยกัน ก็จะกลายเป็น x กำลัง3บวกด้วย8นะครับ บวกกับ 6x กำลัง2บวกด้วย 12x นะครับ 2 ตัวหน้าสามารถทำเป็นกำลัง3ได้นะครับ ก็จะกลายเป็น x กำลัง3บวกด้วย2กำลัง3นะครับ บวกกับก้อนนี้กับก้อนนี้สามารถดึงตัวร่วมได้นะครับ ก็คือ 6x ออกมา ข้างในก็จะกลายเป็น x บวก2นะครับ ก้อนนี้สามารถฉีกมาได้นะครับ ใช้สูตรของผลต่างกำลัง3ก็จะกลายเป็น x บวก2คูณกับ x กำลัง2ลบนะครับ เอาตัวนี้กับตัวนี้คูณกัน ก็จะกลายเป็น 2x แล้วก็บวก4นะครับ บวกกับ 6x วงเล็บเปิด x บวก2นะครับ ต่อไปเราจะดึงตัวร่วมที่ชื่อว่า x บวก2ออกมาจากวงเล็บนะครับ ถ้าคุณดึงออกมา ก็จะกลายเป็น x บวก2นะครับ ก้อนข้างในก้อนนี้ก็จะหายไปนะครับ ก้อนนี้ก็จะหายไป ก็จะเหลือ x กำลัง2ลบ 2x บวก4นะครับ แล้วบวกด้วย 6x ก็จะกลายเป็น x บวก2นะครับ ก้อนนี้รวมได้กลายเป็น x กำลัง2บวก 2x บวก 4x นะครับ แล้วก็บวก4ก้อนหลังสุดแยกตัวประกอบได้นะครับ เป็น x กับ x อะไรคูณกันได้4ก็คือ2กับ2นะครับ แล้วก็เป็นบวกกับบวก ข้างหน้าก็มี x บวก2อีกหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปข้อที่ 9 นะครับ ข้อที่ 9 เราก็จะจับคู่นี้กับคู่นี้อยู่ด้วยกันนะครับ กลายเป็น x กำลัง3ลบ y กำลัง3นะครับ ลบกับ 3x กำลัง 2y บวก 3x y กำลัง2นะครับ คู่หน้าสุดเลยสามารถเปลี่ยนได้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น x ลบ y นะครับ คูณกับ x กำลัง2บวก xy นะครับ แล้วก็บวกด้วย y กำลัง2ส่วนข้างหลังนี้สามารถดึงตัวร่วมได้นะครับ ดึงลบ 3xy ออก ข้างในก็จะกลายเป็น x นะครับ ลบเจออะไรได้บวกก็จะกลายเป็นลบนะครับ ลบด้วย y นะครับ สังเกตว่ามีตัวร่วมที่เหมือนกันก็คือ x ลบ y นะครับ เราจะดึง x ลบ y ออกจากระบบ ก็จะกลายเป็น x ลบ y นะครับ ข้างในก็จะเหลือ ก้อนนี้ก็จะหายไปนะครับ แล้วก้อนนี้ก็จะหายไปด้วย ก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก xy บวกด้วย y กำลังสองลบด้วย 3xy นะครับ บวก xy ลบด้วย 3xy นะครับ ก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบ 2xy บวกด้วย y กำลังสองนะครับ ข้างหน้าคือ x ลบ y ข้อหลังสุดนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนให้กลายเป็น x กับ x นะครับ แล้วก็ y กับ y แล้วก็ข้างหลังเป็นบวกนะครับ ก็คือเป็นในสองแบบบวกบวกกับลบลบนะครับ เราจะเลือกลบกับลบ จากนี้ก็จะกลายเป็น x ลบ y นะครับ ก็เลยตอบ x ลบ y ยกกำลังสามต่อไปข้อ 10 นะครับ ข้อ 10 มี a มี a มี a นะครับ ก็จะดึง a ออกมาก่อน ข้างในก็จะกลายเป็น a กำลังสองลบ a แล้วลบด้วย 6 นะครับ ข้อนี้ก็ง่ายๆนะครับ แยก 2 เล็บปกติ ก็จะกลายเป็น a กับ a อะไรคูณกันได้ 3 อะไรคูณกันได้ 6 นะครับ ก็คือ 3 กับ 2 เครื่องหมายก็จะกลายเป็นลบกับบวกนะครับ ข้างหน้าคือ a เพราะนั้นก็จะตอบ a คูณกับ a ลบ3คูณกับ a บวก2นะครับ ต่อไปข้อที่ 11 ข้อที่ 11 ลองจับคู่นี้ก่อนนะครับ 2 คู่หน้าและ 2 คู่หลัง คู่หน้าถ้าครูดึง 2y กำลังสองออกนะครับ ข้างในก็จะกลายเป็น 3y ลบ2ข้างหลังก็คือ 3y ลบ2เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดึงตัวร่วมที่ชื่อว่า 3y ลบ2ออกจากระบบนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น 3y ลบ2ข้างในก็จะเหลือ 2y กำลัง2บวกด้วยข้อนี้ดึงมาแล้วเหลือ1นะครับ ต่อไปข้อที่12ข้อที่12เนื่องจากครูเห็นว่าก้อนนี้เป็นเลขคู่เลขคู่เลขคู่นะครับ ก็จะดึงออกมา มีแม่2ดึงออกมาได้นะครับข้างในก็จะกลายเป็น x กำลัง4ลบ5 x กำลัง2นะครับแล้วบวกด้วย4ก้อนนี้นะครับ ก็จะแยกตัวประกอบกัน ก็จะกลายเป็น2วงเล็บ อะไรคูณกันได้ x กำลัง4ก็คือ x กำลัง2กับ x กำลัง2นะครับ อะไรคูณกันได้4ก็คือ4กับ1นะครับ เครื่องหมาย ตรงนี้เป็นบวกนะครับเป็นได้2แบบคือบวกบวกกับลบลบก็เลยเลือกใช้ลบกับลบนะครับตรงนี้เป็น2ก้อนนี้สามารถแยกได้เป็น x ลบ2คูณกับ x บวก2นะครับ ส่วนก้อนนี้สามารถแยกได้ให้กลายเป็น x ลบ1คูณกับ x บวก1นะครับ อย่าลืม2ข้างหน้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ต่อไปข้อที่13นะครับ ข้อที่13เราก็จะมาแยกตัวประกอบกัน144นะครับเกิดจาก12กับ12 12คือ3แล้วก็4นะครับ12คือ3แล้วก็4คราวนี้คุณลองจับคู่ดูถ้าเอา3มาจับกับ3นะครับก็จะกลายเป็น9และ4จับกับ4นะครับ ก็จะกลายเป็น16 16กับ9มันจะได้25นะครับเพราะนั้นคุณจะได้เป็น b กำลัง2กับ b กำลัง2นะครับ แล้วลบ9กับลบ16นะครับ ลองเช็คดู ใกล้คูณใกล้ลบ9 b กำลัง2นะครับไกลคูณไกลลบ16 b กำลัง2ลบ9ลบอีก16ก็จะกลายเป็นลบ25 b กำลัง2นะครับซึ่งจะไปตรงกับลบ25 b กำลัง2ตรงนี้นะครับ คราวนี้ก็แยกก้อนหน้าออกมาต่อ แยกเป็น b ลบ3คูณกับ b บวก3นะครับ ก้อนหลังก้อนนี้แยกออกมา2อันนะครับก็จะกลายเป็น b ลบ4คูณกับ b บวก4ต่อไปข้อ14นะครับข้อ14เนี่ยสังเกตดูว่าถ้าอย่างนี้ ตรงกลางมันเกี่ยวข้องระหว่าง x กับ y นะครับ เราก็จะแยก4 3ตัวแรกมานะครับเป็น x กำลัง2บวก 4xy แล้วบวกด้วย 4y กำลัง2นะครับ แล้วลบกับ16ตัวหน้านี้นะครับลองจัดกำลัง2สมบูรณ์ก็จะกลายเป็น x กำลัง2บวกกับ2แล้วก็ดึง x มานะครับ ดึง x มาตรงนี้ก็จะกลายเป็น x 2x คูณใครให้กลายเป็น 4xy นะครับก็ขาดอีก 2y ข้อนี้ก็จะเป็นบวกด้วย 2y ทั้งหมดกำลัง2นะครับซึ่งก็จะได้เลขนี้พอดีเป๊ะเลย แล้วก็ลบด้วย 16 นะครับ ซึ่งก้อนหน้านี้ 3 ตัว มันก็คือกำลังสองสมบูรณ์นะครับ นั่นก็คือ x บวกด้วย 2y ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ลบกับเปลี่ยน 16 ให้กลายเป็น 4 กำลังสองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้สูตรผลต่างกำลังสองนะครับ ก็จะกลายเป็นหน้าก็คือ x บวก 2y ลบด้วย 4 นะครับ กับหน้าลบหลังก็คือ x บวก 2y แล้วก็บวกด้วย 4 นะครับ ต่อไปข้อที่ 15 ข้อที่ 15 ก็แยกตัวประกอบมานะครับ แยกมาเป็น 2 วงเล็บ อะไรคูณกันได้ p กำลัง4คือ p กำลัง2กับ p กำลัง2นะครับ อะไรคูณกันได้ 9 ก็คือ 9 กับ 1 และเครื่องหมายเป็นลบกับลบนะครับ ก้อนหน้านี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ข้อนี้สามารถเปลี่ยนได้เป็น p ลบ3คูณกับ p บวก3นะครับ ส่วนก้อนข้างหลังนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน ให้กลายเป็น p ลบ1คูณกับ p บวก1นะครับ ต่อไปข้อที่ 16 นะครับ ข้อที่ 16 ก็ 6y กำลัง2บวก y แล้วก็ลบ2นะครับ เราสามารถเปลี่ยนรูปได้ให้กลายเป็น 2 เล็บนะครับ เป็น 3y กับ 2y นะครับ ต่อไปอะไรคูณกันได้ 2 ก็คือ 2 กับ 1 นะครับ เครื่องหมายข้างหน้า 2 เป็นเครื่องหมายลบ เป็นได้ 2 แบบนะครับ ก็คือลบนั้นเกิดจากบวกลบหรือลบบวกนะครับ เราจะเลือกเครื่องหมายเป็นบวกกับลบนะครับ เพื่อลองเช็คใกล้คูณใกล้ก็จะกลายเป็นบวก 4y และไกลคูณไกลก็จะกลายเป็นลบ 3y นะครับ บวก4ลบ3ก็จะรวมกันออกมาได้บวก 1y นะครับ ต่อไปข้อที่ 17 17 มี x มี x มี x นะครับ ลองดึง x มา 1 ตัว ข้างในก็จะกลายเป็น 4 บวก x กำลัง2บวก 5x นะครับ อันนี้ก็เอามาเรียงใหม่เป็น x คูณกับ x กำลัง2บวก 5x แล้วก็บวก4นะครับ อันนี้ก็แยกตัวประกอบปกติเลยเป็น x กับ x อะไรคูณกันได้ 4 ก็มี 2 2 กับ 4 1 นะครับ แต่เราจะเลือก 4 กับ 1 แล้วเครื่องหมายเป็นบวกกับบวกนะครับ ข้างหน้าสุดอย่าลืมมี x 1 ตัวออกมา ข้อ 18 สุดท้ายนะครับก็ปกติเลยครับ แยกออกมา 2 เล็บ ก็จะกลายเป็น a กับ a อะไรคูณกันได้ 5 ก็เป็น 5 กับ 1 นะครับ และเครื่องหมายเป็นลบกับบวก ต่อไปข้อที่ 20 นะครับ ข้อที่ 20 เราก็ลองเอาตัวหน้านะครับ 4x กำลัง 4 แล้วมาใส่รูทดูนะครับ ก็จะกลายเป็น 2x กำลัง 2 เอาตัวหลังสุดนะครับ รูท 9 ดู ก็จะกลายเป็น 3 นะครับ ครูก็จะลองเอา 2x กำลัง 2 บวกด้วย 3 แล้วยกกำลัง 2 ดูนะครับ ก็จะกลายเป็นหน้ากำลัง 2 ก็คือ 4x กำลัง 4 นะครับ บวกด้วย 2 หน้าหลัง ก็จะกลายเป็น 2 คูณด้วยหน้าคือ 2x กำลัง 2 นะครับ และคูณด้วยหลังคือ 3 แล้วบวกด้วย 3 กำลัง 2 นะครับ ก็จะกลายเป็น 4x กำลัง 4 บวกด้วย2คูณ2ได้ 4 นะครับ 4คูณ3ได้ 12x กำลัง 2 นะครับ แล้วบวกด้วย 9 แต่ถ้าเกิดครูเป็น 2x กำลัง 2 ลบ 3 ยกกำลัง 2 นะครับ ก็จะกลายเป็นหน้ากำลัง 2 ก็คือ 4x กำลัง 2 ก็คือ 4 นะครับ ลบด้วย 2 หน้าหลังก็คือ 12x กำลัง 2 แล้วก็บวกหลังกำลัง 2 คือ 9 นะครับ นักเรียนสังเกตดูว่า เราจะเลือกใครดี ถ้าใช้ตัวบนนะครับ เราจะต้องการให้มันเป็นลบ 16 นะครับ ก็ต้องเป็นลบด้วย 12x กำลัง 2 ก่อน แล้วก็ลบอีก 16x กำลัง 2 นะครับ ซึ่งรวมก้อนนี้ก็จะกลายเป็นลบ 28x กำลัง 2 นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวล่างเรามีอยู่แล้วลบ 12 นะครับ คูณลบอีกเท่าไหร่ถึงจะกลายเป็น 16 ก็คือลบ 4x กำลัง 2 นะครับ แล้วก็มาดูว่าก้อนสีแดงก้อนนี้กับก้อนสีแดงก้อนนี้ใครสวยกว่า ซึ่งจะเห็นว่าก้อนล่างสวยกว่านะครับ เพราะ 4x กำลัง 2 สามารถเปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกใช้ตัวล่างนะครับ พอเราใช้ตัวล่างเราก็หยิบมาตั้งเลยนะครับ ข้อนี้ก็จะกลายเป็น 4x กำลัง 4 ลบ 16x กำลัง 2 บวก 9 เราจะปรับให้กลายเป็น 4x กำลัง 4 ลบ 12x กำลัง 2 บวก 9 แล้วลบด้วย 4x กำลัง 2 นะครับ 3 ตัวหน้านี้สามารถยุบได้ให้กลายเป็น 2x กำลัง 2 ลบ 3 ยกกำลัง 2 นะครับ ลบด้วยเป็น 4 ให้กลายเป็น 2x ทั้งหมดกำลัง 2 นะครับ ก็จะกลายเป็นหน้าลบหลังกับหน้าบวกหลังนะครับ ก็คือ 2x กำลัง 2 ลบ 3 ลบด้วย 2x นะครับ กับ 2x กำลัง 2 ลบ 3 บวกด้วย 2x นะครับ ซึ่งสามารถจัดรูปให้มันสวยๆได้ ก็จะกลายเป็น 2x กำลัง 2 ลบ 2x ลบ 3 คูณกับ 2x กำลัง 2 บวก 2x แล้วก็ลบ 3 นะครับ ต่อไปข้อ 21 นะครับ ข้อ 21 โจทย์แบบนี้ ครูจะให้ t บวก 1 เป็น a นะครับ เพราะนั้นก็จะกลายเป็น 2a กำลัง2นะครับ บวกด้วย 8a แล้วบวกด้วย 8 นะครับ สังเกตว่าตรงนี้เป็น 2 8 8 เป็นเลขคู่นะครับ จะดึง 2 มา ข้างในก็จะกลายเป็น a กำลัง2บวก 4a แล้วก็บวกด้วย 4 นะครับ ก้อนนี้สามารถแยกตัวประกอบได้นะครับ ให้กลายเป็น a กับ a อะไรคูณกันได้ 4 ก็คือ 2 กับ 2 นะครับถ้าเป็นบวกกับบวก ข้างหน้ามี 2 อยู่นะครับ หลังจากนั้นเราจะคืนค่า a ด้วย t บวก 1 ลงมานะครับ ก็จะกลายเป็น 2 a ตรงนี้คือ t บวก 1 นะครับ แล้วบวกด้วย 2 a ตรงนี้ก็คือ t บวก 1 อีก แล้วบวกด้วย 2 นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 2วงเล็บเปิด t บวก 3 นะครับ คูณกับ t บวก 3 นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ